กรุบกริบได้รับสายโทรศัพท์จากผู้เป็นพ่อ เธอเพิ่งปิดเทอมหน้าร้อนได้ไม่กี่วัน จึงหาเรื่องบ่ายเบี่ยงที่จะไม่กลับบ้านในช่วงปิดเทอม สวัสดีค่ะพ่อ พ่อสบายดีไหมคะ ทางบ้านเธอนั้นไม่มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกในด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต กรุบกริบเสพติดโลกโซเชียลมาก เธอมักจะโพสต์รูปข้อความลงในบล็อกส่วนตัวของเธอเสมอๆ ผู้เป็นพ่อโทรหาลูกสาวที่ขึ้นมาศึกษาต่อในเมือง ด้วยที่ว่าตัวเองบ้านอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง จึงอยากให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีๆ พ่อสบายดี แล้วเป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม ขาดเหลืออะไรหรือเปล่า สบายดีค่ะ พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ พ่อแค่จะถามว่า ปิดเทอมนี้ลูกจะกลับบ้านไหม พ่ออยากให้ลูกกลับบ้าน เพราะมีงานบุญสารทเดือนสิบที่สำคัญ พ่อเลยอยากให้ลูกกลับบ้านมาร่วมกันทำบุญ กลับก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงพรุ่งนี้หนูจะกลับบ้านนะคะ กรุบกริบคิดว่าบุญที่เราทำไปจริงๆนั้น ญาติที่เสียไปจะได้รับจริงๆหรือเปล่า จากนั้นกรุบกริบก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าตั้งแต่คืนนั้น เพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางในวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น กระเป๋าสัมภาระถูกยกขึ้นขบวนรถไฟ สายกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่นครศรีธรรมราช แถบภาคใต้ของประเทศไทย ส่วนตัวกรุบกริบเองไม่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนคนทั่วๆไปที่ได้กลับบ้านในช่วงวันหยุด เธอกลับรู้สึกเบื่อหน่าย และรู้สึกเหมือนโดนตัดขาดจากโลกภายนอก เมื่อรถไฟจอดที่สถานี พ่อกับแม่ก็มารอรับเธออย่างอบอุ่น สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะแม่ สบายดีไหมคะ สบายดีลูก เป็นไงบ้างลูก นั่งรถเหนื่อยไหมลูก ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ งั้นกลับบ้านกันเถอะลูก จะได้พักสักหน่อย แม่ทำกับข้าวเตรียมไว้ให้ลูกด้วยนะ เมื่อมาถึงบ้าน แม่ของกรุบกริบได้จัดเตรียมอาหารของโปรดของกรุบกริบ ไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้ง กุ้งผัดสตอ และแกงไตปลาที่ลูกสาวชอบ กินสิลูก มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย มามา กินเยอะๆนะลูกนะ ทั้งคู่ถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกรุบกริบในการไปอยู่ที่กรุงเทพเพียงคนเดียว ขณะที่กำลังกินข้าว อยู่กรุงเทพคนเดียวเหงาไหมลูก ก็เหงานิดหน่อยค่ะ มีเพื่อนเยอะเลยไม่ค่อยเหงามาก อืม แล้วมีใครมาแกล้งลูกพ่อหรือเปล่า ไม่มีค่ะพ่อ สบายใจได้ กรุบกริบเองก็รู้สึกว่าพ่อและแม่ช่างรักเธอเหลือเกิน นี่เราลืมไปได้ไงเนี่ย ทั้งๆที่พ่อกับแม่รักเราขนาดนี้ กรุ๊ปกริปมีการบ้านในช่วงปิดเทอมหน้าร้อน และกรุ๊ปกริปก็นำการบ้านกลับมาทำที่บ้าน โดยหัวข้อที่เธอได้ภายในห้องนั้น เป็นประเพณีต่างๆในประเทศไทย ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เธอจึงปรึกษากับแม่ว่า จะเลือกประเพณีงานบุญสารทเดือนสิบที่กำลังจะจัดขึ้น เป็นหัวข้อของรายงาน เนื่องด้วย เพราะเป็นประเพณีที่เก่าแก่ และไม่ค่อยมีคนรู้จัก แม่จึงอาสาที่จะช่วยแนะนำและเป็นวิทยากรชั่วคราว ให้กับกรุ๊ปกริป แม่จึงบอกว่ามีประเพณีที่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชรู้สึกตื่นเต้น งานบุญอยู่หนึ่งงาน นั่นก็คือประเพณีงานบุญสารทเดือนสิบที่จะมีขึ้นในไม่กี่วัน เมื่อกรุ๊ปกริปได้ยินเช่นนั้นจึงถามแม่ต่อไปว่า แล้วงานบุญสารทเดือนสิบสืบทอดมาจากที่ไหนหรือคะแม่ อ๋อ เมื่อก่อนประเพณีสารทเดือนสิบมีวิวัฒนาการมาจากประเพณีเปตพลีของพราหมณ์ที่ลูกหลานจัดขึ้น เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระพุทธองค์จึงเห็นว่าประเพณีนี้มีคุณค่า เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ นำความสุขใจให้ผู้ปฏิบัติ จึงทรงอนุญาตให้อุบาสกอุบาสิกา ประกอบพิธีนี้ต่อไปได้ ซึ่งงานบุญนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คาดว่าเมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาในจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงรับประเพณีนี้เข้ามาด้วย หากทำความดีไว้เมื่อครั้งที่มีชีวิตอยู่ จะได้ไปเกิดในภพสวรรค์ แต่หากทำความชั่วจะตกนรกกลายเป็นเปรตที่ต้องทนทุกข์ทรมานในอเวจี ดังนั้นต้องอาศัยผลบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลให้ในแต่ละปีมายังชีพ ดังนั้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ คนบาปทั้งหลายที่ถูกเรียกว่าเปรตจึงถูกปล่อยตัวจากนรกให้กลับมายังโลกมนุษย์ ซึ่งเราเรียกวันนี้ว่าวันรับตายายจ้ะ และจะกลับไปนรกในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งเรียกว่าวันส่งตายาย แล้วพวกเปรตจะได้รับผลบุญไหมคะแม่ ได้สิจ๊ะ โอกาสนี้เองที่ลูกหลานและผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ จะนำอาหารไปทำบุญที่วัด เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษ แล้วช่วงเวลาของการประกอบพิธีประเพณีสารทเดือนสิบจะขึ้นในช่วงไหนคะ ประเพณีสารทเดือนสิบจะมีขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำถึงวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งช่วงนี้ผลบุญที่เราทำนั้นจะส่งถึงบรรพบุรุษจ้ะ หนูเห็นมีขนมวางอยู่ตั้งเยอะ มีความหมายว่าอย่างไรบ้างคะ ซึ่งขนมและอาหารคาวหวานที่นำมาทำบุญในครั้งนี้ล้วนมีความหมาย เช่น ขนมลาเป็นเสมือนเสื้อผ้าที่ให้บรรพบุรุษใช้นุ่งห่ม ขนมพองเป็นเสมือนแพรที่ให้บรรพบุรุษข้ามห้วงมหรรณพ ขนมกงเป็นเสมือนเครื่องประดับใช้ตกแต่งร่างกาย ขนมบ้าเป็นเสมือนเมล็ดสะบ้าไว้เล่นในวันตรุษสงกรานต์ ขนมดีซำเป็นเสมือนเงินตราไว้ให้ใช้สอย แล้วเราจะเอาขนมพวกนี้ใส่อะไรไปคะ หมกใส่จ้ะ ทำมาจากใบตอง เมื่อเสร็จจากการฉลองหมู่ รับและถวายภัตตาหารแล้ว ชาวบ้านจะนำขนมอีกส่วนหนึ่งไปวางไว้ตามบริเวณลานวัด ข้างกำแพงวัด โคนไม้ใหญ่ เรียกว่าตั้งเปรต เพื่อแผ่ส่วนกุศลเป็นทานแก่ผู้ล่วงลับที่ไม่มีญาติ หรือญาติไม่มาร่วมทำบุญให้ น่าสงสารพวกเขานะคะ ลูกรู้ไหม พิธีจะสนุกตอนไหน ไม่รู้ค่ะ ตอนตั้งเปรตไงล่ะจ๊ะ ตั้งเปรตคืออะไรคะ ก็จะมีเสาสูงเพียงเสาเดียว เหลาและชโลมน้ำมันเสาจนลื่น บางวัดก็ตั้งเหลาเปรตไว้แล้ว บางทีชาวบ้านก็ทำกันเอง เมื่อเวลาชิงเปรต ผู้ชนะคือผู้ที่สามารถปีนไปถึงเหลาเปรต ซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างมาก จึงสนุกสนานและตื่นเต้น แบบนี้ถ้าหนูตายไปจะเป็นเปรตไหมคะ ไม่เป็นหรอกจ้า เปรตนั้นคือผู้ที่กระทำบาปหนา ลักษณะของเปรตจะมีตัวสูงยาว มือเท่าใบลาน และปากเล็กเท่ารูเข็ม แล้วเปรตจะกินอาหารที่เราทำบุญไปได้ยังไงล่ะคะ ได้สิจ๊ะ สาเหตุที่ขนมลานั้นเป็นเส้น เหตุเพราะเปรตจะสามารถกินได้ เปรตนั้นได้รับความทุกข์ทรมานกว่าสัตว์ใดๆ ทุกตัว กินไม่เคยอิ่ม และมักจะมีบาปหนัก พระพุทธองค์จึงมักโปรดสัตว์อยู่บ่อยๆ กรุบกริบไม่เป็นเปรตหรอกจ้ะ หากลูกประพฤติตัวดี เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคม ซึ่งสมัยนี้คนเราใจร้อนและทำร้ายกันเองมากขึ้น อย่างเช่นในเมืองคนใจร้ายมากเลยค่ะ แม่เห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ มีฆ่าฟันกันไม่รู้ต่อกี่ศพ เพราะมนุษย์ขาดคำว่าสติและความสำนึกด้านบาปบุญคุณชั่ว สังคมเปิดกว้างมากขึ้น เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท มนุษย์เสพสิ่งที่ตัวเองหมกมุ่นมากกว่าจะเข้าวัดทำบุญฟังคำสอนของพระพุทธศาสนา ลูกเองก็ควรลดลดด้านเทคโนโลยีหน่อยนะกรุบกริบ เพราะนอกจากจะไม่ดีต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลเสียต่อจิตใจด้วย หนูเองอยู่ในเมืองก็คิดถึงแม่ ขอโทษนะคะที่ไม่กลับมาบ้านเลย ไม่เป็นไรจ้า แม่ไม่โกรธลูกหรอก แค่หนูกลับบ้านมาให้แม่เห็นหน้าค่าตาบ้าง แม่ก็ดีใจ พ่อน่ะบ่นถามถึงเราทุกวันเลยนะ จริงเหรอคะ ไปอยู่ที่นู่นนะ จะกินอิ่มไหม นอนหลับหรือเปล่า จะเป็นอันตรายไหม เขาน่ะ เป็นห่วงหนูมากกว่าแม่อีกนะ ส่วนเรื่องรายงานแม่คิดว่ามันคงออกมาดีมากๆเลยล่ะ เพราะกรุ๊ปกริปได้นำวัฒนธรรมของบ้านเราออกไปเผยแพร่ ให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ กรุ๊ปกริปน้ำตาคลอ เธอรู้สึกผิดทุกครั้งเมื่อพ่อโทรไป เธอไม่ค่อยได้รับสาย พ่อจะคุยนานและยังชอบเป็นห่วง ทำเหมือนเธอเป็นเด็กๆ แต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าความรักของพ่อกับแม่นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน เมื่อกรุบกริบกลับมาบ้านในครั้งนี้ เธอได้ทั้งความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และหัวข้อของการทำรายงานที่จะต้องส่งคุณครูตอนเปิดเทอม กรุบกริบคิดว่าเธอจะปฏิบัติตัวให้ดี เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และหมั่นทำบุญแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว